นายดมิทรี เมดเวเดฟ รองประธานสภาความมั่นคงรัสเซีย อดีตประธานาธิบดี และนายกรัฐมนตรีรัสเซียได้เดินทางเยือนลาวแบบเงียบๆ โดยได้พบเจรจากับท่านประธานประเทศทองลุนศรีสุฤทธิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและมหาดไทยของสปป.ลาว ด่านนครหลวงเวียงจันทน์จัดมาตรการรักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุดคอยต้อนรับครับ ชาวนครหลวงเวียงจันทน์สปป.ลาว พากันตกใจเมื่อเห็นรถหุ้มเกราะกองทัพประชาชนลาวจำนวนหนึ่งเคลื่อนออกมาจอดรักษาการอยู่ตามจุดต่างๆ พร้อมกันนั้นครับตำรวจจราจรเวียงจันทน์ก็ได้ระดมกำลังออกมาประชาสัมพันธ์การห้ามจอดรถทุกชนิดบนถนนสามแสนไทยและถนนสายอื่นๆ ตลอดจนเส้นทางจากสนามบินนานาชาติวัดไตเข้าไปยังหอคำหรือทำเนียบประธานประเทศ โดยรถคันใดที่จอดไว้ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้ประกาศให้เจ้าของรถรีบมาเคลื่อนย้ายออกโดยด่วนครับ ความเคลื่อนไหวดังกล่าวเป็นการทำตามมาตรการรักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุดเพื่อใช้สำหรับในการต้อนรับอาคันตุกะคนสำคัญของประเทศ จากนั้นไม่นานครับเครื่องบินของรัฐบาลสหพันธรัฐรัสเซียลำหนึ่งก็ได้บินลงมาจอดสนามบินนานาชาติวัดไตผู้ที่เดินทางมากับเครื่องบินลำนี้ก็คือนายดมิทรี เมดเวเดฟ ประธานพรรคเอกภาพรัสเซีย รองประธานสภาความมั่นคงแห่งสหพันธรัฐรัสเซีย ซึ่งนำคณะเดินทางมาเยือนสปป.ลาวอย่างเป็นทางการ ตามคำเชิญของท่านทองลุนศรีสุริศเลขาธิการใหญ่คณะบริหารงานศูนย์กลางพรรคประชาชนปฏิวัติลาวและประธานประเทศลาว นายดมิทรี เมดเวเดฟ ถือเป็นผู้บริหารระดับสูงคนหนึ่งของรัสเซียเลยนะครับ เขาเป็นนายกรัฐมนตรีของรัสเซียคนที่สิบ และเคยดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีรัสเซียระหว่างปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อขั้นวาระการเป็นประธานาธิบดีของนายวลาดิเมียร์ปูติน หลังดำรงตำแหน่งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครบ สอง วาระตามที่กำหนดในรัฐธรรมนูญ โดยสลับให้นายวลาดิเมียร์ปูตินไปเป็นนายกรัฐมนตรี สี่ ปี และกลับมาเป็นประธานาธิบดีอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปัจจุบันรัฐบาลลาวไม่ได้เผยแพร่กำหนดการการเดินทางมาเยือนลาวครั้งนี้ของนายดมิทรี เมดเวฟล่วงหน้า เมื่อรถหุ้มเกราะเคลื่อนตัวออกมาประจำตามจุดต่างๆ ชาวนครหลวงเวียงจันทน์จำนวนมากต่างก็สอบถามไปตามสื่อและชุมชนออนไลน์ เพราะต้องการทราบว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ไม่มีสื่อใดสามารถให้คำตอบใดได้ครับ กระทั่งเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา สำนักข่าวสารประเทศลาว ซึ่งเป็นสื่อของทางการรัฐบาลลาวก็ได้เผยแพร่ข่าวออกมาถึงการเยือนของนายดมิทรี เมดเวฟออกมา ตามข่าวของสำนักข่าวสารประเทศลาวกล่าวถึงการเยือนครั้งนี้ครับ ว่านอกจากรองประธานสภาความมั่นคงของรัสเซียได้พบปะเจรจากับคณะของประธานประเทศท่านทองรุนศรีสุริศแล้ว ยังได้มีการพบปะเจรจากับท่านพลเอกจันสมรจันยาราช รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงป้องกันประเทศ ท่านพลเอกวิไลล่าคำฟอง รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงป้องกันความสงบอีกด้วย อย่างไรก็ตามครับ สำนักข่าวของทางการลาวทุกแห่งไม่ได้ให้รายละเอียดหัวข้อการพบปะเจรจาครั้งนี้ ในระหว่างการเจรจาระหว่างประธานสภาความมั่นคงรัสเซียกับผู้บริหารของสปป.ลาว ว่าได้มีการพูดคุยเรื่องอะไรบ้าง